Hello, my name is Kawin Lepathom. I am nineteen years old. I come from Thailand. So today I am going to perform about singing and dancing. I hope you will enjoy it. Thank you.
เมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกัน หากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางมาเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหมคนดี ช่วยพังทลายกำแพงที่มี ให้ใจของเรามีวันที่ดี ที่สวยงาม